พ่อคลาสแม่คลาสอยู่ไหนครับ ตุ๋มตำตุ๋มตำตุ๋มตำปลาครับว่ายน้ำต๋อมแต้มแจ่มใส แม่ครับว่ายคู่พ่อครับตามด้วยลูกครับว่ายมาว่ายไป เจอใครทักทายสวัสดีตัวโน้นตัวนี้ยิ้มให้ยิ้มให้ ทุกตัวเฮฮะเฮฮาครับน้อยเชิดหน้าเชอะไม่สนใจ ค่อยๆโบกคลิมหน่วยหน้าเตะท่าวางมาดเก๊กใส่เก๊กใส่ ใครทักก็ทำเฉยๆไม่เอื้อนไม่เอ่ยไม่สนใจใคร คิดเองเอออเอาเองว่าตัวนี้เก่งเชิดไว้เชิดไว้ว่ายน้ำก็เก่งเก่งเก่งเรียนเจ๋งเจ๋งเจ๋งเก่งกว่าตัวไหน หน้าตาก็หล่อล้อหล่อผิดแม่ผิดพ่อหล่อกว่าใครๆ รูปทรงก็เช้งกระเดะดูเซดูเซมั่นใจมั่นใจ ผิวขาวเกล็ดเงางามแงะเฮาะเฮาะแฮะแฮะมั่นใจมั่นใจ กลางหัวสีส้มกลมโตโอ้โฮโอ้โฮเด่นกว่าตัวไหน ตัวอื่นเนื้อตัวเปรอะเปรอะเละเทะเลอะเทอะวุ้ยดูไม่ได้ เหลืองเหลืองแดงแดงดำดำว่ายอยู่ในน้ำวุ้ยดูไม่ได้ เพื่อนทักครับน้อยยักท่าเชิดคอชูหน้าเพื่อนพาหมั่นไส้ ทุกตัวหันหน้าเมินหนีนิสัยไม่ดีแหวะคบไม่ได้ พ่อเตือนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเบื่อครับน้อยไม่เชื่อเชอะช่างปะไร แม่เตือนกี่ทีกี่ทีครับน้อยว่ายหนียี่ช่างปะไร ครับน้อยสุดหล่อล่อหล่อไม่ทักไม่งอไม่สนใจใคร วันหนึ่งครับน้อยหลงทางใครจะช่วยครับบ้าง มีไหมมีไหมครับ